ในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา ภายใต้เงาทางการเมืองที่วุ่นวายนี้ กรมหมื่นเทพพิพิธ ลูกพระสนมในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ตลอดทั้งชีวิตต้องหนี ออกผนวด ถูกจับ ถูกเนรเทศ แต่ก็ไม่วายยังคงเคลื่อนไหวอยู่ทุกครั้งที่มีโอกาส เพราะปรารถนาในบัลลังก์อันสูงส่งนี้ ทำให้ต้องต่อสู้จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิต พระองค์ไม่ใช่นักรบที่กล้าหาญเก่งฉกาจ ออกจะขลาดกลัวเสียด้วยซ้ำ แต่ก็ทรงหนีเอาตัวรอดได้ทุกครั้ง เรื่องราวของกรมหมื่นเทพพิพิธนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ผิดแปลกกว่าโอรสทุกพระองค์ของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ กรมหมื่นเทพพิพิธเป็นเพียงพระราชโอรสที่เกิดจากพระสนม ก็แทบจะหมดโอกาสจากราชบัลลังก์แล้ว แต่สุดท้ายก็ยังได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินในเมืองเล็กๆ ถึงแม้จะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆก็ตาม ก่อนที่จะถูกพระเจ้าตากสินสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ เรามาดูกันนะคะ ว่าเรื่องราวของกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยจะวุ่นวายและพิสดารแค่ไหนค่ะ โดยหลังจากที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศปฏิวัติสำเร็จ พอได้ราชสมบัติมาก็ทรงสถาปนาพระราชวงศ์ โดยได้ประทานยศตำแหน่งให้ ตั้งกรมขึ้นมาเพื่อให้พระราชโอรสมีอำนาจ โดยเฉพาะในการควบคุมกำลังไพร่พลมากขึ้น และผลประโยชน์ทางด้านราชการมากขึ้นด้วย และที่สำคัญเพื่อลดทอนอำนาจของขุนนางลง ไม่เว้นแม้กระทั่งราชินีของพระองค์ด้วย อาทิเช่น พระพันวษาใหญ่ พระมเหสีเอก เป็นกรมหลวงอภัยนุชิต พระพันวษาน้อย เป็นกรมหลวงพิพิธมนตรี พระราชโอรสองค์ใหญ่ เจ้าฟ้ากุ้ง เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร เป็นเจ้าฟ้ากรมขุนเสนาพิทักษ์ เจ้าฟ้าเอกทัศน์เป็นเจ้าฟ้ากรมขุนอนุรักษ์มนตรี เจ้าฟ้าอุทุมพร เป็นเจ้าฟ้ากรมขุนพรพินิจ และพระราชโอรสที่เกิดจากพระสนม พระชันษาที่ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วมีด้วยกัน4พระองค์ ได้แก่ พระองค์เจ้าแขก เป็นกรมหมื่นเทพพิพิธ พระองค์เจ้ามังคุด เป็นกรมหมื่นจิตสุนทร พระองค์เจ้ารถ เป็นกรมหมื่นสุนทรเทพ พระองค์เจ้าปาน เป็นกรมหมื่นเสพภักดี ซึ่งในขณะที่เจ้าฟ้ากุ้งขึ้นมาเป็นวังหน้านั้น ก็ทรงปฏิบัติตามพระราชภารกิจตามพระราชบัญชาได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะงานใหญ่ๆ แต่แล้วเจ้าฟ้ากุ้งก็ดันไปมีเรื่องกับเจ้าสามกรมค่ะ เจ้าสามกรมเนี่ยก็เป็นพระราชโอรสที่เกิดจากพระสนม อันได้แก่กรมหมื่นจิตสุนทร กรมหมื่นสุนทรเทพ และกรมหมื่นเสพภักดี โดยเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ ไปสั่งลงโทษขุนนางในการดูแลของเจ้าสามกรมก่อน เนื่องจากขุนนางเหล่านั้นทำผิดกฎในพระราชสำนัก และนั่นก็เป็นชนวนต้นเหตุทำให้เจ้าสามกรมหาเรื่องจับผิดเจ้าฟ้ากุ้ง โดยนำเรื่องที่เจ้าฟ้ากุ้ง แอบเป็นชู้กับเจ้าหญิงสังวาลหรือพระมเหสีองค์ที่3ไปกราบทูลให้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศได้ทราบ จนทำให้เจ้าฟ้ากุ้งและเจ้าฟ้าสังวาลถูกลงพระอาญาจนสิ้นพระชนม์ เมื่อสิ้นเจ้าฟ้ากุ้ง ตำแหน่งวังหน้าก็ว่างอยู่ถึง2 ปี การเมืองภายในอยุธยาจึงได้แบ่งเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน นั่นก็คือฝ่ายเจ้าสามกรมและฝ่ายเจ้าฟ้าเอกทัศน์ซึ่งประกอบด้วยเจ้าฟ้าอุทุมพรและพระองค์เจ้าแขกหรือกรมหมื่นเทพพิพิธนั่นเอง ในขณะนั้นพระเจ้าอุทุมพรได้ขึ้นมาสืบราชบัลลังก์ต่อจากพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ในช่วงเวลานั้นก็มีเรื่องราวมากมายวุ่นวาย โดยมีกบฏเจ้าสามกรมเกิดขึ้น เจ้าสามกรมได้รวบรวมคลังอาวุธขนาดใหญ่มาปฏิวัติครั้งใหญ่ในกรุงศรีอยุธยา เจ้าฟ้าอุทุมพรก็ได้จับเจ้าสามกรมมาสำเร็จโทษซะก่อน จากนั้นก็ขึ้นครองราชย์อยู่ไม่นาน ซึ่งกรมหมื่นเทพพิพิธได้สนับสนุนพระเจ้าอุทุมพรมาโดยตลอด พอถึงเวลาการผลัดแผ่นดินอันสั้น เมื่อพระเจ้าอุทุมพรได้สละราชสมบัติให้กับพระเจ้าเอกทัศน์ และพระเจ้าอุทุมพรก็ออกผนวชไปอยู่วัด กรมหมื่นเทพพิพิธจึงต้องลาผนวชเช่นกัน และต่อมาก็ได้มีขุนนางที่มาเห็นด้วยในการสืบพระราชสมบัติของพระเจ้าเอกทัศน์ได้มาปรึกษากรมหมื่นเทพพิพิธ ซึ่งในตอนนั้นก็ผนวชอยู่ กรมหมื่นเทพพิพิธก็เห็นดีเห็นงามกับพวกพ้องกบฏในครั้งนี้ไปด้วย จึงนำเรื่องไปปรึกษาทาบทามพระเจ้าอุทุมพรให้ทราบวัตถุประสงค์ แต่พระเจ้าอุทุมพรก็ตรัสเป็นปริศนาทำให้ผู้ก่อการร้ายทั้งหลายตีความว่าทรงเอาด้วย พระองค์บอกว่า รูปเป็นสมณะจะคิดอ่านการแผ่นดินด้วยนั้นไม่ควร ท่านทั้งปวงเห็นควรประการใดก็ตามจะคิดกันเถิด กรมหมื่นเทพพิพิธกับขุนนางก็เข้าใจว่าทรงยอมแล้ว แล้วก็ทูลลากลับมา แต่แล้วในการเคลื่อนไหวของกรมหมื่นในครั้งนี้ทำให้พระเจ้าอุทุมพรได้นำความไปปรึกษากับพระเจ้าเอกทัศน์ โดยพระเจ้าอุทุมพรทรงคิดว่ากรมหมื่นเทพพิพิธอาจจะฉวยโอกาสล้มทั้งกระดานก็เป็นไปได้ แล้วขึ้นสู่ราชบัลลังก์เสียเอง พระเจ้าอุทุมพรได้กล่าวว่า คนเหล่านี้คิดจะกบฏทำการใหญ่ ถ้าเขาทำการสำเร็จจับพระเชษฐาได้แล้ว เขาก็จะจับเราเสียด้วย จะยกกรมหมื่นเทพพิพิธขึ้นมาครองสมบัติ เราสองพี่น้องก็จะพากันตาย พอพระเจ้าเอกทัศน์ทรงทราบดังนั้น จึงได้มีพระราชโองการให้จับกุมกบฏทุกคน ได้ตัวขุนนางผู้ใหญ่เกือบทั้งหมด ขุนนางบางคนก็หนีไปได้ ส่วนกรมหมื่นเทพพิพิธและคนในปกครองนั้นก็พากันหนีไปอยู่ที่วัดพนัญเชิง ข้าในกรมของกรมหมื่นก็ช่วยกันตั้งค่ายล้อมเอาไว้ ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปจับกุมได้ พระเจ้าเอกทัศน์จึงได้ส่งคนไปเจรจา ว่าจะทรงเว้นโทษให้ แต่เพื่อความแน่นอน กรมหมื่นเทพพิพิธก็ทรงตัดสินใจหนี แต่ก็หนีไม่รอด ถูกจับตัวได้ในป่า และได้ถูกเนรเทศไปอยู่เกาะลังกา อยู่ไปอยู่มาก็มีเหตุการณ์กบฏเกิดขึ้นในเกาะลังกาอีกครั้ง และครั้งนั้นกรมหมื่นเทพพิพิธก็มีส่วนเกี่ยวข้องอีก ครั้นเมื่อกรมหมื่นเทพพิพิธ ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จมาถึงเกาะลังกา โดยไม่มีใครรู้ต้นสายปลายเหตุมาก่อน พระเจ้ากรุงลังกาก็ได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี เนื่องจากเวลานั้นศรีลังกามีการเคลื่อนไหวของผู้นำต่อต้านพระเจ้ากรุงลังกาอยู่ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้เพราะพระเจ้ากิติศิริราชสิงห์ทรงเป็นชาวทมิฬและเคยนับถือศาสนาฮินดูมาก่อน ข้าราชการและราษฎรจำนวนหนึ่งจึงไม่พอใจ ที่พระองค์เป็นชาวทมิฬ จึงได้วางแผนที่จะลอบปลงพระชนม์พระเจ้ากรุงลังกา โดยได้ขุดหลุมซ่อนอาวุธแล้วผ้าคลุมเอาไว้ และรอโอกาสที่เหมาะสมจึงจะลงมือ กรมหมื่นเทพพิพิธเมื่อไปอยู่เกาะลังกาได้ไม่นานนั้น ก็เป็นที่ชื่นชอบของขุนนางและราษฎรจำนวนมาก เพราะว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง และที่สำคัญทรงเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่กำเนิด ขุนนางที่ก่อการกบฏหวังจะถวายราชสมบัติกรุงลังกาให้กับกรมหมื่นเทพพิพิธ ดูเหมือนว่ากรมหมื่นเทพพิพิธ ดวงจะยังไม่ถึงราชบัลลังก์จึงทำให้แผนการปฏิวัติแตกอีกครั้ง กรมหมื่นเทพพิพิธก็ยังคงโชคดีเหมือนทุกครั้ง ถึงแม้จะเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติ แต่ก็ไม่เคยมีภัยถึงชีวิต และคราวนี้ก็ได้ถูกส่งตัวกลับไปยังสยาม จากนั้นกรมการเมืองก็ได้แจ้งมายังกรุงศรีอยุธยาว่า กรมหมื่นเทพพิพิธเสด็จกลับเข้ามาในสยาม จึงมีพระราชโองการให้มารับตัวมากักไว้ที่เมืองตะนาวศรี หลังจากที่ทรงหนีเหตุการณ์กบฏที่เกาะลังกามาอยู่ที่เมืองตะนาวศรีนั้น ก็เผอิญมีกองทัพใหญ่ของพม่านำโดยมังมหานรธายกทัพใหญ่ตามพระราชบัญชาของพระเจ้ามังระ ในสงครามคราวเสียกรุงครั้งที่สอง กองทัพมังมหานรธาก็ได้บุกเข้ามาปราบปรามชายแดนสยาม ตั้งแต่มะลิด ทวาย รวมไปถึงตะนาวศรีที่กรมหมื่นเทพพิพิธอยู่ กรมหมื่นเทพพิพิธจึงต้องหนีเตลิดเข้ามาถึงเมืองเพชรบุรี ทางการจึงได้รายงานไปที่กรุงศรีอยุธยา จนมีรับสั่งให้กรมหมื่นเทพพิพิธไปอยู่ที่เมืองจันทบุรี ถึงแม้ว่ากรุงศรีอยุธยาจะย่ำแย่สักเพียงใดก็ตาม พระเจ้าเอกทัศน์ก็ไม่ไว้ใจให้กรมหมื่นเทพพิพิธอยู่ใกล้ตัว แต่ข่าวลือเรื่องกรมหมื่นเทพพิพิธพยายามจะจัดตั้งกองกำลังกู้กรุงศรีลือสะพัดเข้าไปถึงในพระนคร คนในกรุงเทพมหานครรู้ก็ยินดี ต่างคิดพาครอบครัวหนีออกจากพระนคร และไปเข้าด้วยกับกรมหมื่นเทพพิพิธเป็นอันมาก เมื่อได้รวบรวมผู้คนได้จำนวนหนึ่ง ทั้งที่มาจากพระนครและที่อื่นๆ อาทิเช่นนักรบท้องถิ่น มีทั้งชาวปาจีน นครนายก ฉะเชิงเทรา เมืองชน บางละมุงจำนวนมาก ที่สมัครใจเข้าร่วมกระบวนการกู้กรุง ได้อยู่หลายพันคน จากนั้นกรมหมื่นเทพพิพิธจึงได้จัดตั้งกองกำลังที่ปากน้ำโยธกา เมืองนครนายก โดยการรวบรวมผู้คนจากภายนอกพระนครเพื่อกลับไปกู้กรุงศรีนี้ กรมหมื่นเทพพิพิธทำก่อนพระเจ้าตากสินถึง6 เดือน และก็เป็นอีกครั้งที่กรมหมื่นเทพพิพิธกระทำการไม่สำเร็จ ครั้งนี้แผนรั่วไปถึงกองทัพพม่า ทำให้พม่ายกกองทัพมาตีค่ายปากน้ำโยธกาแตกกระเจิง โดยที่ยังไม่ทันจะยกกองทัพไปกู้กรุงศรีเสียด้วยซ้ำ และนั่นก็ทำให้กรมหมื่นเทพพิพิธต้องหนีอีกครั้ง หลังจากค่ายที่ปากน้ำโยธกาแตก กรมหมื่นเทพพิพิธก็ต้องหนีเข้าไปยังเมืองนครราชสีมา ถึงแม้จะมาอย่างอ่อนน้อม ด้วยการมอบของกำนันมากมายให้ เช่นหมวกฝรั่ง เสื้อจีน ผ้าเกี้ยว ให้พญานครราชสีมาก็ตาม แต่ก็ทรงถูกหมายตาเอาไว้ เพราะพญานครราชสีมานั้น คิดจะจับตัวกรมหมื่นส่งไปยังกรุงศรีอยุธยา ถึงแม้กรมหมื่นเทพพิพิธจะคิดหนีอีกครั้งก็ตาม แต่ด้วยพระโอรสในหม่อมเจ้าประยงทูลห้ามเอาไว้ ให้สู้โดยการวางแผนฆ่าเจ้าเมืองนครราชสีมาเสีย แล้วกรมหมื่นเทพพิพิธก็ทำได้สำเร็จ แต่หลวงเพ่งน้องชายพระยานครราชสีมาก็หนีรอดไปได้ แล้วก็มาถึงช่วงกรุงศรีอยุธยาแตก กรมหมื่นเทพพิพิธก็ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน หลังจากที่หลวงเพ่งได้หนีรอดไปได้นั้น ไม่นานหลวงเพ่งก็ได้มาเอาคืน โดยการตีเมืองนครราชสีมาคืนมาได้สำเร็จ ได้จับเอาพระโอรสและขุนนางฆ่าเสียทั้งหมด เหลือก็แต่พระโอรสและธิดาที่ยังอายุน้อยไว้เท่านั้น นอกจากนี้ลูกน้องของหลวงเพ่งยังได้จับเอาหม่อมเจ้าอุบล พระธิดาของกรมหมื่นเทพพิพิธไปเป็นภรรยา รวมทั้งเอาหม่อมห้ามของกรมหมื่นเทพพิพิธไปเป็นภรรยาด้วยเช่นกัน แต่แรกหลวงเพ่งก็ว่าจะฆ่ากรมหมื่นเทพพิพิธทิ้งเสีย แต่พระพิมายก็ได้ขอชีวิตเอาไว้ ด้วยเห็นว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ที่เหลือรอดอยู่ไม่กี่คน และยังยกกรมหมื่นเทพพิพิธขึ้นมาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน สืบพระราชวงศ์แผ่นดินต่อไป โดยเรียกว่าเจ้าพิมาย เมืองนครศรีธรรมราชถึงจะมีหลวงเพ่งปกครอง ส่วนเมืองพิมายซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนั้น ก็มีเจ้าพิมายเป็นกรมหมื่นเทพพิพิธปกครอง นี่ก็อาจจะเป็นเกียรติยศอันสูงสุดของกรมหมื่นเทพพิพิธ แม้จะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินในหัวเมืองเล็กๆก็ตาม แต่การปล่อยหลวงเพ่งเจ้าเมืองนครราชสีมาเอาไว้นั้น มันก็ดูเหมือนจะเป็นหอกข้างแคร่ และก็ไม่เป็นการอันดี เจ้าพิมายก็ได้แต่งตั้งเจ้าพิมายเดิมให้มาเป็นพระยาศรีสุริยวงศ์แห่งเมืองพิมาย แล้วก็ได้คบคิดกันว่าไม่ควรจะปล่อยหลวงเพ่งเอาไว้ จนวันหนึ่งหลวงเพ่งได้เชิญพระพิมายมาทำบุญที่บ้าน พระพิมายก็ได้ลงมือฆ่าหลวงเพ่งที่บ้านนั่นเอง และนี่ก็ถือเป็นการชำระแค้นอย่างสาสมของกรมหมื่นเทพพิพิธหรือพระพิมาย เป็นอันว่าเจ้าพิมายก็ได้เมืองนครราชสีมาเพิ่มเข้ามาอีก และก็มีเขตปกครองไปจนถึงเวียงจันทน์จรดกรุงกัมพูชา เนื่องด้วยกรุงศรีอยุธยาแตกแล้ว ในเวลานั้นเกิดพระเจ้าแผ่นดินขึ้นหลายกลุ่ม ทำให้ผู้นำท้องถิ่นตั้งตัวขึ้นเป็นเจ้าปกครองบ้านเมืองของตัวเอง ไม่ขึ้นตรงกับใคร และในเวลานั้นก็มี เจ้าพิมาย เจ้าพระพิษณุโลก เจ้าพระฝาง เจ้าเมืองนครศรีธรรมราช และพระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรี เจ้าพิมายเป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่ได้ไม่นานอีกเช่นกัน เมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีประกาศที่จะรวบรวมหัวเมืองทั้งหลายให้กลับมาอยู่ในการปกครอง เช่นเดียวกับสมัยกรุงศรีอยุธยา จึงถึงเวลาที่กรมหมื่นเทพพิพิธต้องเผชิญหน้ากับศึกใหญ่ของจริง คือกองทัพของพระเจ้าตาก เจ้าพิมายเมื่อทราบข่าวศึกว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีจะยกทัพขึ้นมาตี จึงให้จัดแต่งนายทัพนายกองออกไปรับศึกอยู่ที่นอกเมืองนครราชสีมาเป็นสองทัพใหญ่ ผลปรากฏว่ากองทัพเจ้าพิมายถูกตีแตกพ่ายไปทั้งหมด เจ้าพิมายถึงคราวที่ต้องหนีอีกครั้ง โดยตั้งใจจะมุ่งหน้าไปสู่กรุงเวียงจันทน์ แต่ก็ถูกจับได้ระหว่างทาง แล้วก็ได้นำตัวกลับไปยังกรุงธนบุรี และเมื่อมาถึงกรุงธนบุรี กรมหมื่นเทพพิพิธก็ได้เข้ามานั่งหน้าพระที่นั่งของพระเจ้าตากสิน แต่ก็ถือตัวอยู่ไม่ได้ถวายบังคม พระเจ้าตากสินจึงได้ดำรัสว่า ตัวเจ้าหาบุญวาสนาบารมีมีไม่ได้ ไปอยู่ที่ใดก็จะพาผู้คนที่นับถือพลอยพินาศชิบหายที่นั่น ครั้นจะเลี้ยงเอาไว้ ก็กลัวจะหามีคนมาหลงเชื่อถือบุญ พลอยล้มตายเสียด้วยอีก เจ้าอย่าอยู่เลย จงตายเสียครั้งนี้ทีเดียวเถิด อย่าให้เกิดจลาจลในแผ่นดินสืบไปข้างหน้าอีกเลย แล้วจากนั้นพระเจ้าตากสินก็ได้ดำรัสสั่งให้เอาตัวกรมหมื่นเทพพิพิธไปประหารชีวิตเสีย และนี่ก็คือจุดจบของพระโอรสอีกพระองค์ในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่เขาว่ากันว่าแต่ละพระองค์นั้นจุดจบไม่สง่างามด้วยกันทั้งสิ้น